ฆ่าพวกมันให้หมดซะรวมโจรสลัด 2,000 กว่าคนฆ่าให้เกลี้ยงเอาหัวของพวกมันมอบให้โฉเทียนเว่ยไปเลย เมื่อใช้เวลาเพียง1วันจดหมายลับของโชเซียวก็ส่งไปถึงในมือของโชเทียนเว่ย ของในเมืองเป็นทองคำที่มากกว่า 50,000 กิโลกรัมอุตสาหกรรมเมืองนี่เต็มไปด้วยทรายทองคำยามแสงสาดส่องเข้ามาก็เผยให้เห็นทั้งหมดในห้องลับและได้เจอกับทองคำแท่งมากมายเต็มไปหมด เกาะวังหยานี่มีทองคำมากมายขนาดนี้เชียวหรือ ไม่สิ ในอดีตเมืองทองคำสามารถขุดได้มากกว่า 50,000 ชิ้นต่อปีแล้วยามนี้ตระกูลจีนขุดไปแล้วกว่าหลายล้านเหรียญทอง อีกอย่างแม้เมืองจะร่ำรวยสักแค่ไหนแต่ทว่าดินแร่ก็ไม่อาจจะปรากฏทรายทองสูงขนาดนี้สิ ไปเรียกตาเฒ่าจางมาทีสิขอรับ เวลาต่อมา นักเล่นแร่แปรธาตุสายทองคำเฒ่าจาง ผู้อาวุโสสถานการณ์เช่นนี้ท่านน่าจะรู้ดีตระกูลจินเหมืองแร่นี่มีปัญหาหรือเปล่า ไม่เพียงแต่จะผลิตรูปแร่ทองคำก็ยังขึ้นรูปถูกพบได้ในเหมืองอีกตอนนี้ที่ปรากฏขึ้นจำนวนมากเป็นการเสแสร้งหรือเปล่า ยินดีด้วยราชาโจรสลัดเหมืองทองนี่ไม่เพียงแต่จะเป็นเหมืองทองธรรมชาติแต่ดูเหมือนจะเป็นเหมืองทองโบราณด้วยเช่นกัน เอ๊ะ เหมืองทองคำโบราณงั้นหรือ สิ่งที่เรียกว่าเหมืองทองโบราณคือสิ่งที่เคยถูกฝังเป็นสุสานโบราณมาก่อนนับตั้งแต่สมัยอาณาจักรโบราณเช่นฝังไว้ในสุสานห้องนิรภัย เมื่อโลกถูกทำลายไปครั้งโลกผีกับตาลปัตรถูกฉีกอย่างบ้าคลั่งก่อให้เกิดอุณหภูมิสูงอย่างน่าประหลาดใจ ทองที่เคยมีอาจจะถูกหล่อหลอมเข้าไปรวมกับสิ่งของบางครั้งก็กระจัดกระจายไปทั่วจนหล่อหลอมเป็นเส้นเลือดชีพจรเหมืองทอง เส้นหลังนี่ฉลาดแกมโกงยิ่งนักทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของเขาหรือนี่ถึงแม้จะมีกองกำลังที่ใช้ทองคำไม่มากขนาดนี้เป็นไปได้ไหมที่สวรรค์เอ๊ะไม่สิพวกเขาคงไม่กล้าทำอะไรแน่ๆบางทีอาจจะกลัวเพราะเสี่ยงเกินไป กล่าวอีกในหนึ่งคือเกาะวังหยานี่มีชีพจรทองคำจริงๆสิเนาะ จากเท่าที่ตัวท่านแนะนำแล้วคิดว่าชีพจรที่ว่านี่จะมีปริมาณเท่าไหร่กัน ไม่รู้สิแต่หากเป็นเส้นชีพจรโบราณบางทีนี่อาจจะเป็นแคว้นต้าจีนทำการขุดมาแล้วกว่า30 ปี ในสงครามเมื่อ 20 ปีก่อนของแคว้นต้าเหยียนและแคว้นต้าเฉียนที่เกิดขึ้นมากว่า100 ปีแคว้นต้าจีนได้ส่งทหารไปกว่า1,300,000 กว่าคนบุกเข้ามาในเขตพรมแดนต่อสู้ที่ไร้สิ้นสุดต่อสู้กับแคว้นต้าเฉียน นี่เห็นได้ชัดว่าแคว้นต้าจีนนั้นมีความมั่งคั่งอยู่มากเพียงใด อย่างน้อยนี่ก็30 ปีกว่าได้ ยินดีกับนายท่านด้วยท่านจะกลายเป็นผู้ถือครองเกาะทองคำนี่นับเป็นชีพจรโบราณที่มีมา ข้าขอคิดดูก่อนข้าขอคิดดูก่อนแล้วกัน ทหารมานี่สิขอรับนายท่าน เดือนเสวียนมู่โพ่หากอยากมีชีวิตรอด เช่นนั้นก็ต้องเอาผลผลิตทอง8ส่วนมามอบเท่านั้นแล้วล่ะ อีกอย่างข้าจะย้ายจากการประจำการที่เมืองหนูโฉ และจะไปยังเกาะวังหยาเพื่อเข้าร่วมเมืองทองนั้นด้วย ถ้าพวกมันปฏิเสธ เช่นนั้นพวกเราจะนำกองทัพทหารทั้งหมดกวาดล้างพวกตระกูลจินให้หมดไปจากโลกใบนี้ไปซะ ตกกลางคืนนะเกาะวังหยา ฮ่าฮ่าชนแก้ว ฮ่าฮ่าตระกูลจินทั้งหมดล้วนเป็นพวกโง่เง่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิดเดียว พวกเขาทั้งหมดพ่ายแพ้ต่อนายท่านเราพ่ายแพ้ทุกยุคทุกสมัย เกาะวังยาจากนี้ไปจะเป็นบ้านของพวกเรา สุรานี่เนื้อนี่พวกเขาแทบไม่ดื่มกิน พวกเขากลับต้องมอบให้เราแทน ฮ่าฮ่าฮ่าพี่น้องทั้งหลายรีบปาร์ตี้ดื่มไม่เต็มที่ไปเลย เสวียนมู่โพ่ทำให้บรรพชนเสียหน้าแล้ว ทหารอย่างพวกเจ้าทำไมไม่เข้าร่วมเป็นโจรสลัดกับพวกเราล่ะ คุณนางชั้นสูงแล้วยังไง สุดท้ายก็แน่อยู่ดี กว่าผู้แข็งแกร่งกว่าความตาย ยิ่งไม่ต้องห่วงว่าพวกเขาจะขายภรรยากินหรือเปล่าก็ไม่รู้ พวกมันน่าได้แต่ผายลมไปเรื่อย เผลอๆขายได้แม้แต่กระทั่งเจ้าตัวเลยด้วยซ้ำ เรือนเสวียนมู่โพ่เชิญนายน้อยไปงานเลี้ยง เผลอๆอาจจะยกก้นเสินหลางให้เสียด้วยซ้ำ ใช่แล้วนายน้อยของพวกเราถึงแม้จะชอบผู้หญิง แต่ก็ไม่ปฏิเสธผู้ชายหน้าสวยหรอกนะ รอนายน้อยกลับมาพวกเราจะสอบถามว่าก้นของเสินหลางนี่สวยเทียบกับผู้หญิงได้หรือไม่ น้อยพวกแก ในขณะเดียวกันที่เกาะวังหยาห้องที่ดีที่สุด เซินหลางข้ามาที่เกาะวังหยาตลอดช่วงเวลานั้นที่เจ้ามาอยู่ที่นี่ เป็นเจ้าดูถูกข้าอย่างนั้นหรือ ถึงแม้ว่าโฉเฉียวจะยิงพยอง แต่ก็เต็มไปด้วยความปรารถนา และอยากจะทรยศตลอดเวลา เสวียนมู่โพ่จัดงานเลี้ยงเชิญเขาและอาหารเข้ามา แต่ทางที่ดีอย่าให้พวกเราแต่อาหารจะดีกว่า ให้ควบคุมปริมาณสุราด้วย เราต้องห้ามเมาพยายามรักษาสถานการณ์ เพื่อที่จะได้สู้รบตลอดเวลา เจ้าไม่ตอบข้า นี่เจ้าดูถูกข้าอย่างนั้นหรือ ข้าถูกเสือตัวเมียทำร้ายมา อาการบาดเจ็บจนถึงตอนนี้นี่แหละ อันที่จริงแล้วระหว่างทางที่มาเกาะวังหยา ข้าก็ต้องนอนอยู่บนเตียงจนถึงเกาะ ไม่เช่นนั้นป่านนี้ข้าคงไม่มาไปนานแล้วล่ะ นี่เป็นฝีมือของมู่หลานงั้นหรือ ไม่ใช่ เป็นมังกรหลายเพศเมีย ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องนี้เจ้าเสินหลางไม่ใช่นอนกับจินมู่หลานงั้นหรือ แต่กลับหาสตรีหลายแทนเนี่ยนะ นายน้อยท่านพวกเราคงต้องปฏิบัติต่อเจ้าด้วยวิธีโจรสลัดแล้วล่ะ ยังไงเจ้ามาที่นี่ครั้งนี้ แต่พวกเราเองก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะ นายน้อยงั้นหรือพวกเจ้าคงรู้สินะ ว่าท่านพ่อของข้าจะกลายเป็นหนูโฉโหแล้วน่า ไม่ว่าจะฉลาดหรือไร้กาจสักแค่ไหน มันก็ประจบสอพออยู่ดี ยามเมื่อเจอกับอำนาจตรงหน้า แผนการร้ายสักแค่ไหนก็ล้มเหลว ถ้าทนไม่ได้ก็อย่าทน เจ้าก็แค่ลงมือเลยสิฆ่าคนไปเลย อย่างเลวร้ายก็แค่เกิดสงครามอีกรอบ เหมือนกับ20 ปีที่แล้วยังไงล่ะ เรื่องนี้ผ่านไปแล้วนายน้อยโฉเฉียวจะเอ่ยอีกครั้งทำไมกัน ฮ่าฮ่า20 ปีก่อนตระกูลโฉของข้าอ่อนแอที่สุดเสียด้วยซ้ำ แต่พ่อเจ้าขุนนางจินอยู่กับเกียงไกรนำทัพกว่าหมื่นคนเรือรบขนาดใหญ่กว่าหลายร้อยลำโจมตีเกาะเลยโจผลสุดท้ายก็ถูกทำลายจนเกลี้ยง ไม่รู้เลยว่าเรือนขุนนางเสวียนวู่พละกำลังทหารตอนนี้จะเหนือกว่า 20 ปีก่อนหรือเปล่า ถึงครึ่งหนึ่งหรือยังหรือแค่1 ใน 3สมานฉันท์นั่นแหละดีที่สุดแล้ว ตระกูลจีนกำลังทหารน่ะมีไม่ถึง1 ใน 3เสียด้วยซ้ำแต่ข้าตระกูลโฉมีกำลังทหารขยายไปไม่มีหยุด และยังมีเมืองที่แข็งมากอย่างเมืองหนูโฉและหมู่เกาะเลยโจอีกด้วย วันนี้ข้าตระกูลโฉจะสำแดงพลังให้ตระกูลจินรับรู้ถึง10 เท่าดีไหมล่ะ พวกเราจะโจมตีด้วยกองกำลังทหาร30,000 นาย ขุนนางเฒ่าก็ช่วยพวกเจ้าไม่ได้ด้วยซ้ำกระทั่งกษัตริย์ของพวกเจ้าด้วยก็เช่นกัน พวกเจ้ารอความตายซะเถอะ สมานฉันท์เถอะนะ สมานฉันท์น่ะไม่ได้หรอก เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความจริงใจของพวกเจ้าทั้งนั้น เพื่อให้มิตรภาพระหว่างสองตระกูลของพวกเรา ตระกูลจีนของพวกเราหลังจากนี้ยินดีจะมอบสินไหมทดแทนให้กับตระกูลโฉ20,000 ทอง น้อย บ้านแกสิวะ ปีละ20,000เศษเงินหรือไงกัน เจ้าสัตว์หลายนี่วรยุทธ์สูงชะมัด ดูเหมือนท่านพ่อตาข้าจะรู้สึกไม่อาจจัดการกับโฉเฉียว ด้วยการที่เขามีพละกำลังมหาศาล น่าจะเหนือกว่าท่านปู่จินไห่เซินที่นำทัพตระกูลจินไปปราบก็ยังไม่อาจจัดการได้สินะ โฉเฉียวเองก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วย นักรบหลักร้อยก็อยู่ข้างนอก คงยากจะจัดการกับเขาแน่ๆ คุณชายใจเย็นก่อน พวกเราน่าสามารถคุยกันได้นะ คนมานี่สิ เอาแก้วสุราใหม่ให้คุณชายหน่อยเร็ว ไม่ต้องรอข้าเอามาหลายอันแล้ว คุณชายยังมีอะไรสงสัยอีกไหม ข้างหลังท่านมีถึงนูโฉ มีราชาโจรสลัด พวกเรามีเหลือจะทำร้ายพวกท่านได้ คนคนนี้หวาดระแวงนักนะ แม้แต่นิดเดียวก็ไม่เผยจุดอ่อนเลยสักนิดเดียว ฮ่าฮ่าข้าน่ะต้องระวังเส้นหลางผู้หลายกาจอยู่แล้วไง นี่คือไข่ปลาที่มีคุณค่าและราคาแพงมากนัก รีบส่งให้คุณชายสักชุดเร็วเข้า ไม่ต้องไม่กินหรอก เส้นหลางเกาะวังยามมีเหมืองทองใหญ่ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้ถึงมันอย่างนั้นหรือ เส้นหลางเจ้าน่าจะรู้นะ ข้าน่ะเป็นคนวางยาพิษบ่อน้ำและก็ขุดเขื่อนพร้อมทำให้จินมู่หลานอับอายล้วนเป็นข้า เจ้าน่าจะแค้นเคืองข้าอยากจะฟันข้าเป็นชิ้นๆ แต่ทำไม่ได้เพราะว่าศัตรูอย่างเราแกร่งเกินไปละสิ ดังนั้นไม่ต้องคุยอะไรอีกแล้ว แจ้งเตือนไปซะเกาะวังยามเมืองทอง พวกเราตระกูลโฉจะรับแปดส่วน และจัดส่งคนมาคุ้มกันกองกำลังทหารเอง โฉเทียนเว่ยก็คิดแบบเดียวกันกับโฉเฉียว พ่อลูกคิดเหมือนกัน